มาช่วงนี้ใกล้วันเด็กแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีน้องๆมาชวนไปเที่ยวงานวันเด็กกันด้วย
ครับ ครับ
ใกล้เข้าสู่เทศกาลวันเด็กนะคะ เตรียมพบกับความน่ารักของเหล่าพิกาจูค่ะ ในงาน Pokemon Together Let's Meet Pikachu Presented by True ที่สยามพารากอน ในวันที่ 10 ถึง 11 มกราคม โดยมีไอซ์พรพัฒสอนนะคะ และไบรท์วิชเวชจาก True AF เป็นตัวแทนนักร้องนักพากย์ได้พาพิกาจูมาให้แฟนๆ ชาว True Inside ได้เห็นถึงความน่ารักก่อนใครค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาโปรโมทงานโปเกมอน
ครับ
Together นะคะ Let's Meet Pikachu นะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่
10 กับ
10 11 นะคะก็เป็นงานที่เรียกได้ว่ารวมตัวโปเกมอน
11 ครับผม
XY แล้วก็ Pikachu เนี่ยมาเต็มเมืองไทยเลยทีเดียว ในงานนะคะก็จะมีทั้งหมด 5 โซนด้วยกัน ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยเกี่ยวกับโปเกมอนนะคะ
ครับ
ก็มาให้ทุกคนได้เล่นได้ชมกันนะคะ
วันนั้นทั้งวันก็คือเราจะได้เพลิดเพลินแล้วก็ได้รับชมความน่ารักของ พิกาจูนะครับ
ที่สำคัญเลยร้องเพลงประกอบเป็นเพลง ending นะคะ ชื่อเพลงว่าแบมือค่ะ
ใช่ของไบร์ทก็ชื่อเพลงว่า Around the World นะครับผมก่อนเดินผ่านในฟ้าฟ้าไกล ผ่านในครึ่งโลกใบใหญ่ ข้างกายเธอจะมีฉันโว้โว้จับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ไปถึงความฝันของเราสักวัน โอ้ yeah ยังมีขบวนพาเหรดอะไรสวยๆ มากมายเลยนะ อย่าลืมนะครับผม 10 11 นี้ครับที่พารากอนครับ
งานนี้ทรูก็เอาใจคุณน้องๆ หนูๆ นะครับ ให้ตื่นตาไปกับพิกาจูแทมโพลีนนะครับ ขนาดยักษ์ นะฮะสูงกว่า 11 เมตรนะฮะกิจกรรมพิเศษสำหรับน้องๆ ที่อายุต่ำกว่า 12 ปีนะครับ ชมโปเกมอน XY The Movie Free ครับ เฉพาะวันที่ 10 11 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ หน้าตาน่ารักดี
นี่
เสนอหน้าหน้าตาแบบเป็นตัวเสนอหน้ามากอะยิ้ม
กริดเขาพากย์ด้วยนะ
เอาจริงป่ะ
อ๋อกริดเราเนี่ยพากย์ด้วยแต่ไม่รู้เป็นตัวไหนลืมไปแล้วแต่ไม่ใช่พิคาจูอ่ะ
คือกริดเนี่ยช่วงหลังเขามาพากย์การ์ตูน
อ๋อก็ใช่ไง
พากย์เป็นสัตว์แบบไม่ต้องพูดภาษาไทยด้วยนะแต่พากย์เป็นสัตว์
<laughs> หรอพากย์ยังไงอ่ะ
อยู่นู่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นแหละ